วันนี้ผมนำขนมพญาเข็กนะครับ ผมมาแจกที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับผมนะ ก็เป็นศูนย์แรกที่มาแจกแล้วก็คือจะไล่แจกไปทุกศูนย์นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าไปเรื่อยๆโอเค เดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายขนมไปข้างในก่อนนะครับ มีกี่คนนะครับตอนนี้ เด็ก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 ผู้หญิงจะเยอะ เด็กผู้หญิงจะเยอะ
แป๊บหนึ่ง
ต่อคิวนะครับแถวแถวนี่แบบนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
คิวจัดการนะ
แจกเองเลย เดี๋ยวให้แจกเองเลย
อ๋อ นี่ไงมาแล้วนี่คนแรก
อ่า โอเค อ่า โอเค
ขยับ ว่า ฮะยกตังเลยเหรอ
เมื่อวานนี้คุณครูบอกว่าถ้านักเรียนเป็นเด็กดีนักเรียนจะได้รางวัลใช่ไหมคะใช่ไหมวันนี้นักเรียนเยี่ยมมากเลยนี่วันนี้มีพี่ พี่อะไรคะ
จอนนี่แฟมิลี่ครับผม
โอ้ จอนนี่แฟมิลี่ใช่นี่ พี่จอนนี่แฟมิลี่มีขนมมาฝากเด็กๆปรบมือให้พี่เขาหน่อยค่ะลูกอ่า
เย้รู้จักปรบมือเลยเว้ย
ใช่ อ่า
<laughs> น่ารักจังเลย
นี่ วันนี้พี่เขามีขนมมาเยอะมากเลยนะคะ นี่ใครอยากได้บ้าง นี่พี่จอนนี่เขามีขนมมาฝากขอบคุณพี่เขาหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวจะให้พี่จอนนี่แจกทีละคนเลยนะคะ
น่ารัก คุณครูช่วยแจกเลยก็ได้ครับ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่งให้แล้วก็ส่งให้เด็กไปเลยค่ะที่บ้าน
อ่ะเด็กๆเข้ามาทีละคนนะครับผม
เดินเลยค่ะพี่
หรือว่าเดินแจกตัวเอง
อ่ะเดินเดิน
จอนนี่ค่ะ
เดินแจก
เดินอ่ะให้มันแจก
ไม่ใช่พี่อ่ะเดินเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อให้เดินแจก
คน
พี่เดินใช่
เลยใช่ไหม
เดินแจกเดินแจก
เดินแจกเลย
คุณแม่ ถ้าคุณเท้าตุกคุณหลวงพ่อคุณนะ
อ่ะ
เอาฟ้องคุณครูนะ
จะได้เก็บภาพกลับไป
เออเด็กๆจะได้ไม่ต้องเดินจะได้ไม่วุ่นวายเนาะ
ใช่ เออ เพราะว่าเราเดินคนเดียวจะสะดวกกว่า
เออ
ให้เด็กเดินเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย
เออเด็กเดินวุ่นวายใช่ครับ
ขอบคุณด้วยนะลูก ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับก่อนครับผมก่อน
ขอบคุณครับ
เร็วมากเลย
อ่า ครับผมก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมด้วยครับผมด้วยนะคะ
ครับผม
นะครับ
ใช่ทีนี้ใครได้แล้วใครได้แล้ว ใครได้แล้วนั่งลงค่ะ
เดี๋ยวเสียชื่อคุณครูนะ
นั่งลงนั่งลงอ่าคนไหนที่ได้แล้วนะ
ครับผมครับผม หาใครได้ได้นั่ง
จ้า
เออคนไหนที่ได้
ลง
นี่เห็นไหมเด็กผู้หญิงก็จะรู้
แล้วนั่งลงค่ะคนไหนที่ได้แล้วนั่ง
เอ้
จ้
ยคนสวย
ลงนั่งลงเลย
าโอ้ยไม่ยิ้มให้กัน่เลย
ใช
อ่ะได้แล้วนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะเออ
ได้แล้วนั่งลงเลยค่ะ ใช
เก่งจังเล่ ย
อ่าได้แล้วนั่งลงเลยค่ะ จะได้ไม่วุ่นวาย
อย่างแน่นเลยนะ อ่า อ่านั่งเลยครับได้แล้วนั่งลงเลยครับผม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวคอ ครับ ครับ น่ารักจังเลย เดี๋ยวเสียง
โอเค อ่านี่ไหม
เรา
ถ้าเราเดินจะง่าย ถ้าเด็กเดินจะยาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ถ้าเด็กเดินนี่ยุ่งเลยผมก็ลืมไปว่าเด็กเล็กมาก
อ่าเด็กเดิน เด็กเดินนี่มันจะวุ่นวายเลย
เรามีอะไรมาฝากคุณครูไหมเนาะ
เป็นกล้วยกับ
มีกล้วยไหมคุณครูกินกล้วยไหม
ไปเอา
โอ้จริงสิคะ
โอเค
<laughs>
มันจะมีกล้วยอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวกล้วยมาฝากคุณครูครับ
ค่ะ
นี่เรามาฝากคุณครูนะครับ
ถ้าคุณครูเห็นใครจับปุ๊บนะ
เราวางไว้ตรงนี้เลย
ถ้าคุณครูเห็นใครจับแล้วไม่ตั้งใจเรียนนะคุณครูจะริบเลย คนไอคนนี้ชื่ออะไรนะ คนเนี้ย ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นวางไว้ข้างหน้าค่ะเออวันนี้เราจะให้ปอขนมทั้งวันนะ เออ
โอเคครับผมนี่ก็เป็นศูนย์เด็กเล็กศูนย์ที่สองนะครับแต่ผมมาจำหมู่อะไรไม่ก็ได้เลยนี่น่าจะเป็นหมู่เก้าผมเขียนไว้พอดี เป็นหมู่เก้าอ่าขนมมาแจกเด็กๆครับ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าคนละหนึ่งห่อนะครับ
แล้ว
อ่า คนละหนึ่งห่อ
แล้ว
ครับ
ขอบคุณด้วยนะ
อ่า ครับอ่า ทีละคนไม่ต้องรีบนะครับผมได้ทุกคนได้ทุกคน
อย่าเสียงดังนะลูกขอบคุณครับด้วยนะลูก
ครับ ได้เหมือนกันทุกคนนะครับอ่า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูนั่งลงเร็วนั่งลงแล้วเขาเก็บขนม เร็ว
สวัสดีครับ
เอาขนมกันแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับด้วยลูก แดงขอบคุณครับด้วยนะลูกนะ ขอบคุณครับ
ครับ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับก่อนลูก ทัศออน เออขอบคุณค่ะ แต่ไว้ดีๆ เดี๋ยวมันได้หมด ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณครับ เดี๋ยวยิ้วขอบคุณครับลูก ครับ
วันนี้คุณครูมาสองคนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าให้คุณครูกินด้วยแล้วกันนะ
จ้าขอบคุณมาก
คนละห่อพอดีนะพี่ครับผม เรียบร้อย
ไป
เมื่อกี้ผมก็ไปศูนย์นั้นมาใช่ครับแต่ตรงนั้นเด็กจะเยอะกว่าตรงนี้นะเด็กตรงนั้นเท่าไหร่นะ
โอ้สามสิบกว่าแล้ว
สามสิบกว่าคนอยู่
เขาจะประมาณ สี่สิบห้าแต่อันนี้สี่สิบแต่มาที่ยี่สิบแปด
สี่สิบ เออมาประมาณ
ขาดเยอะไม่ใช่เยอะ
อ่ะ
โอเคกลับแล้วครับ
คุณครูสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปอันนี้ของเด็ก
รินยุพา
เดี๋ยวผมเดินแจกเลยเพราะเด็กจะได้ไม่วุ่นวายอ่ะใช่ครับผม
ยุพา
ให้เด็กๆนั่งเลยผมเดินแจกครับจะได้แบบว่าไม่ไม่วุ่น
เด็กๆนั่งที่โต๊ะแล้วนะคะนั่งเรียบร้อยลูก
น้องพีจ๋าไปเก็บก่อนลูกไปนั่งก่อน
อ่ะเด็กๆเอาหนังสือพับไว้ก่อนเอาดินสอเก็บไว้ก่อนเก็บก่อนลูกเดี๋ยวไปเดี๋ยวคุณครูให้รับขนมก่อนเก็บก่อนค่ะ ขอนะ
ครับนั่งก่อนเลยนั่งก่อน
น้องพีนั่งน้องพี
อ่าเด็กๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ
ๆดีครับเสียง
อ่ะ ได้เหมือนกันทุกคนไม่ต้องรีบนะครับให้เรา นั่งสบายๆนะ
ขอบคุณค่ะก่อน
อ่าได้ทุกคนได้ทุกคน
ด้วย ขอบคุณค่ะใช่ไหมคะ
ครับอ่าผมไปมาสองที่แล้วสองศูนย์แล้ว ครับ
นิลินขอบคุณค่ะ
ครับ
สองคนครับผมสองคนลุก สมบูรณ์นั่งดีๆก่อนลูก
ครับ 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 ครับ
ครับผม น้องพีนั่งดีๆน้องพี น้องพีนั่งดีๆเดี๋ยวน้องพี
ขอบคุณค่ะมานะขอบคุณค่ะให้รับขนมแล้ว
ขอบคุณค่ะอาจารย์ซี ขอบคุณค่ะค่ะก่อน
ครับ
กัลยาขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะปภาวดี
ครับ
หมวย จ้าก่อน จ้ารอแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อน เราแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อน
ครับ ครับ
มาติจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
นภัสสรนภัสสรขอบคุณค่ะ
ครับ
น้องพีครับผม
ครับ ครบแล้วเหลือข้างใน
อ๋ออยู่ข้างใน
อ่ะ นักเรียนค่ะ
เข้าแถวค่ะเอากระทงไปรับไข่
อ๋อ มีอยู่ตรงนี้อีก
โอ้คุณครูห้าเลย
เออ เดี๋ยวไปเอาเพิ่มไปเพิ่ม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเด็กๆ
เอาสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะพี่เขาด้วยลูก
สวัสดีค่ะ
อ่ะเด็กๆต่อแถวเลยครับผม
เอาเข้าแถว
อ่ะต่อแถวเข้าแถวเข้าแถว
อ่าเข้าแถวเลยเข้าแถวตอนเรียง
เข้าแถวเอากระทง
เข้า
เดี่ยว
ไปรับไข่เลย
แถวแล้ว
เลย
ใครใครยังไม่ได้กระทง
อ่ะเข้าแถวเข้าแถว
ว่าแล้วคะจับฉลากเรียบร้อยหรือยังคะ
จับฉลากเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยครับผมเกือบไม่เรียบร้อยครับเถียงกันจนแต่ค่ำเลยครับผมถึงสิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้
ตัวเองนั่งตัวเองนั่ง
ใครๆก็อยากได้เนาะ
อ่าครับผมใช่
ไปเอาไปรับไข่เลย
นั่งตรงนี้
อ่า มาเด็กๆมารับขนมครับผมเข้าแถว
น่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รับขนมเลยแล้วเข้าแถวก่อนเอา
เลยครับ เข้าแถวเร็วๆเข้าแถวเร็วๆ
หนูไปรับขนมเร็ว
ไป
เข้าแถวเข้าแถวเร็ว
เข้าแถวเลยค่ะ มาอยู่ที่ต่อเลยเอาเก้าอี้ไปเก็บลูกไป ใครเก็บหนังสือเสร็จแล้วก็ก็มาข้างหลังเลยก็ก็มาต่อเพื่อนข้างหลังนี้เลยค่ะ อ่ายังไม่ได้กระทงไม่เป็นไรเรารับขนมเป็นอันนั้นก่อน
น้องหมูจ๋า
เดี๋ยวเราเข้าไปลอย มาค่ะคุณรับ
อาจารย์
อายมา เดี๋ยวค่อยทาต่อเดี๋ยวค่อยทาต่อ
ครับขอบคุณครับก่อนเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วยค่ะ
อ่าขอบคุณครับด้วยครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับด้วยนัชนนท์อ่าไปไปนั่งลูกไปนั่ง
ครับอ่า อ่าไปกับกระทงเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ๆขอบคุณครับสวยๆลูก
กินอ่าอยากกินไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับด้วยโต้
กิน นั่งรอค่ะ
ขอบคุณครับอืม
พูดด้วยลูกอ่าจำทับพูดด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอามือทำไมไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
มาคุณก็มา
ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆกันยาย
มานั่งรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับก่อนครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ มาค่ะคุณรัก
อ่ะไอ้มา
ขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะสวยๆอายไป
ขอบคุณค่ะ เสื้อเพื่อนเลยขอบคุณค่ะ นึกถึงตอนตัวเองตอนเป็นเด็กเลย มึน หน้าฝนนี่ผมนี่เล่นทั้งทั่วสมัยเป็นเด็กนะครับผม
เดี๋ยวเอามาเอาให้คุณครู
เดี๋ยวเอามาฝากคุณครูอีกสองถุงแล้วกันเพราะว่านึกว่ามีแค่ข้างหน้าไป
ไป
เด็กๆขอบคุณค่ะสวยๆลูกหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอามาให้คุณครูอีกสองถุงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ